สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในช่วงยามแลงวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า Merry Christmas พี่น้องมื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวคริสต์เนาะมีความสุขทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะเป็นปีใหม่ของ ชาวคริสต์คริสต์ นะพี่น้องเนาะก็ สำหรับพุทธศาสนาเฮาก็ วันที่หนึ่ง มกราคมปีใหม่พี่น้องเนาะ ก็มีความสุขทุกผู้ทุกคนละปีใหม่เหลืออีกสัปดาห์เดียวพี่น้องก็ปีใหม่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสเป็นวันปีใหม่ของ อ่าคริสต์ นะครับศาสนาคริสต์เพิ่นคริสตศาสนานะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็ เฉลิมฉลองกัน คือกันกับชาวพุทธเฮานะพี่น้องเนาะเอ้าเบิ่งงัวพี่น้องมื้อนี้หนาวเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอากาศ ห้าโมงกว่าๆมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้วเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครึ้มฟ้าบ่มีฝนหรอกแต่ว่าครึ้มครึ้ม บ่มีแดดพี่น้อง นะบ้านสว่างงัวงามสิพามาเบิ่ง บรรยากาศอาจจะเบิ่งบรรยากาศซื่อๆพี่น้องอาจจะบ่ได้เปิดราคางัวเพราะว่าในห้อยเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่สะดวกเพิ่นมาผูกไว้ บ่ทันซื้อทันขายกันรอมื้ออื่น นะพี่น้องรอมื้ออื่น แต่ว่าเบิ่งบู๊ยเบิ่งงัวพี่น้องพู้น งัวจักมาแต่ไสบู๊ยพี่น้องใหญ่คัก บ่ฮู้ราคางัวส่ำนี้สิเท่าใด ที่จริงทุกมื้อนี่เริ่มจะหายากแล้วงัวแนวนี้พี่น้องแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยพี่น้องซุซุมื้อนี้จะบ่ค่อยมีงัวแนวแต่ก่อนนี่งัวเจียนงัวหยังจะมีอยู่แต่ซุมื้อนี้จะบ่มีแล้วงัวโตใหญ่จังซี่โตอันนี้จังซี่พี่น้องใหญ่ ฮึก ตันตะนอกตั้งตรง ขาหน้าพุ่นน่ะเบิ่งตะนอกเพิ่นพี่น้องอู้ยใหญ่อีหลี อ่าคันเป็นพ่อพันธุ์ก็พ่อพันธุ์สาย บ้านๆเฮาพี่น้องสายบ้านพู้นตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์ได้คือกันตัวนั้นพี่น้องอู้ยพี่น้องใหญ่แฮง พี่น้องเนาะอืม โอ้ เพิ่นได้กันละ จักบาทนี่เพิ่นได้ได้จักบาท
สามหมื่นหกครับ
โอ้ยตัวบักใหญ่สามหมื่นหกบื้อพี่น้องสามหมื่นหกพัน
เบอร์เลอเลย
ตัวบักใหญ่สามหมื่นหกพันพี่น้อง โอ้ยใหญ่อีหลี ตัวตัวนั้นจักบาทตัวนั้น
ตัวนั้นห้องสามหมื่นห้าพันห้า
โอ้สามหมื่นห้าพันห้าตัวนั้นพี่น้องบักใหญ่คือกันมีแต่ใหญ่ๆตัวนี้เพิ่นเอาไปแล้วสามหมื่นหกพันใหญ่แห้งพี่น้องสามหมื่นหกเนาะ
น้องงำตัวนี้
หัวเหนือเพิ่นพี่น้องอุ้ย มาจากไสครับนี่
มาจากกุดซูม
โอ้กุดชุมกุดชุมยโสธรเฮา งัวดำพี่น้องอุ้ยงัวด่างงัวดำ ตัวลายแฟนซีเลยพี่น้องงัวตัวนี้ลายแฟนซีเขาเอิ้นลายแฟนซี แฟนซี <laughs> แฟนซีเท่าไหร่คือลูก สามหมื่นกว่าเพิ่นว่าแฟนซีนี่สามหมื่นกว่าพี่น้อง อ่ะนี่คือเบิ่ง บรรยากาศงัวพี่น้องงัวส่วนใหญ่จะเป็นงัวผูกแหละพี่น้อง หลายเพิ่นผูกไว้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ อ่ะย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ พาย่างมาชมบรรยากาศหลายแฮงพี่น้องเพิ่น อ่ะ งัวงามๆก็หลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นถ้าขายมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิหาโอกาสเปิดราคาเด้อพี่น้องถ้า เพิ่นสะดวกผมก็จะขออนุญาตเพิ่นเปิดราคาให้ก็ได้เนาะพี่น้องหลายอยู่มาหลายพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่น งัวงาม อืม อืม งัวงาม <laughs> เท่าใดงัวงามตัวนี้ครับ
หมื่นสิบห้าร้อยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอุ้ยพี่น้อง
ขายให้ห่างเพิ่นแล้วล่ะ
โอ้ขายแล้ว โอ้ยพี่น้องงามงามอนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
มันแมนแมนเพิ่นว่ามันรอดี
รอดีหนึ่งหมื่น
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันกับห้าร้อยอุ้ยงามลูกพ่อดังได้นี่ลูกพ่อหลอด งามดี งามอีหลีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายให้นายห้างเพิ่นไปแล้วเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดงามของเพิ่นต้นโตดีสีดี
แมน
โอ้งามครับ ราคางัวพี่น้อง ราคางัวทุกมื้อนี้
มื้อนั้นเขาทายเด้
ใช่ก่อ
เจ้าเฮ็ดคลิปให้ โทรมาหาในมุกดาหาร
<laughs> โอ้บ่
บ้านเฒ่าหนึ่งอยู่เส
เออ
งัวสาวแดงอยู่นั่นเจ้าขายแล้วบ่ว่าซั่น
<laughs>
ว่าสิไปเบิ่งว่าซั่น
เออเออ
ว่าอันอยู่บ้านเชียงหวางว่าซั่น
เออเออเออ
บ้านเขาโอ้ยบ้านเชียงหวางกูรู้จักแต่มันงามดีมันเข้าตา
ราคาก็ดี
เข้าตาผมว่าซั่น
<laughs> เออมื้อนี้เอามาตัวเดียวบ่
สาม
ขายเบิดล่ะ
ไป
โอ้เพิ่นหมาน
ไปแม่
เพิ่นหมานแล้ว เพิ่นหมานแฮงพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งอันอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้องงามงามตัวอีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวนั้น โอ้ยงามคือกันตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ซื้อนำเพิ่นแล้วบ่ เฮ้ยลูก ตัวนี้ได้ซื้อนำเพิ่นแล้วบ่ บ่บ่อ๋อโอ้งามครับพี่น้องตัวนี้ งามงามต้นโตพุ่นน่ะอุ้ยพี่น้อง ตันจือลืออนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้อง ลูกพ่อดังลูกพ่อหลอดแน่นอนพี่น้องพี่ อุ้ยพี่น้อง งัวในห้อยบ่ อ๋อบ่ของเพิ่นบ่ ตัวนี้เปิดเท่าใดครับนี่ขออนุญาต ตัวนี้เปิดเท่าใด โอ้ยสองหมื่นเจ็ดพี่น้องอ๋อขายล่ะ อ๋อ โอ้ยงัวงามเพิ่นเอาไปก่อนน่ะเนาะเฒ่าแก่เพิ่นเอาสองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยตันใหญ่งามพี่น้องอนาคตพอพันธุ์เลยแต่ว่าเพิ่นซื้อไปแล้วพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันราคางัวซ้ำนี่สองหมื่นเจ็ดพันพี่น้องขาแข้งขาดีต้นโตดีเหลี่ยมโตจัดพี่น้องลูกพ่อดังแล้วล่ะพี่น้องนี่ลูกพ่อดังเพิ่นได้ไปแล้วสองหมื่นเจ็ดพันโอ้งามของเพิ่นพี่น้องงามงามอ่ะไปงามพี่น้องอุ้ยพี่น้องส่วนใหญ่ในห้างเพิ่นมาหาซื้อพี่น้องเพิ่นก็เลือกหาเบิ่งโตนโตแล้วพี่น้องเนาะพอไปต่อได้เพิ่นก็นี่เพิ่นก็มีทีมงานเพิ่นมาหาซื้อเนาะพี่น้องเนาะตอนแลงๆอ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกรอชมถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้เปิดราคาแต่ว่าอาจสอบถามราคาให้ให้ฮู้สอบถามราคาให้ฮู้ว่าประมาณใดนะพี่น้องเนาะอ่ะซุ่มใหญ่ๆนี่เท่าใดเนาะพี่น้องมาเบิ่งซุ่มใหญ่ๆราคางัวใหญ่ประมาณเท่าใดใหญ่แฮงอู้ยบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ราคางัวซ้ำนี่ประมาณเท่าใดมาเบิ่งใหญ่เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์กันยังไงพี่น้องพูดอะโตบักใหญ่พี่น้องพูดอะใหญ่แฮงอู้ยใหญ่พี่น้องตัวราคาสิประมาณใดเดี๋ยวบ่มีผู้ถามพี่น้องนายฮ้อยเพิ่นผูกไว้บ่เห็นใหญ่แฮงพูดอะใหญ่มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องอ่ะว่าจะถามราคาในฮ้อยเพิ่นบ่อยู่อ่ะกำลังลงมารถหนึ่งพี่น้องรถบักใหญ่รถหกล้อบักใหญ่กำลังเออสิบล้อพี่น้องรถสิบล้อบักใหญ่เพิ่นกำลังลงมาอีกคันบักใหญ่นะนี่สายงัวพี่น้องสายงัวอันนี้เป็นโซนโซนนอกของสนามบ้านตลาดบ้านเชียงหวางเพิ่นกำลังเอาลงมานะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวสิมีงามๆให้เบิ่งบ่พี่น้องมื้อหันไปเจองัวงามแต่เพิ่นขายแล้วเสียดายเสียดายเพิ่นขายไปแล้วบ่ได้เปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าสอบถามราคาละสองหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยตัวงามพี่น้อง <coughs> ตัวนี้สามหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ตัวนี้พี่น้องสามหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องใหญ่เบิ่งงัวเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงก็ยังไงเลยตัวนี้พี่น้องนะงามอยู่เดี๋ยวจะรอชมงัวโอ้สายซาโรเลสุรินทร์มั้งพี่น้องสุรินทร์เพิ่นมาเพิ่นจะมาอยู่แถวนี้สุรินทร์สายซาโรเลเพิ่นจะมาอยู่แถวนี้แหมในห้อยหลายพี่น้องหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวน่าจะแม่นงัวสุรินทร์พี่น้องงัวสุรินทร์มาลงลงมาก็จะมาอยู่นี่จะมาอยู่นี่อ่าเพิ่นกำลังลงรถพี่น้องหลายพี่น้องซาโลเล่ส่วนใหญ่จะเป็นซาโลเล่อยู่เทิงรถพี่น้องลงแล้วเพิ่นก็จะมาอยู่นี่แหละเพิ่นจะมาผูกผูกไว้ในห้างเพิ่นก็จะมาหาเอานะพี่น้องในห้างเพิ่นก็จะมาหาเอาถ้าเบิ่งเพิ่นเอาลงรถพี่น้องเนาะอืม อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้หลายโตเบิ่งในห้างเพิ่นในห้อยเพิ่นมาหลายเด้พี่น้องแต่ว่างัวเขาบ่หลายมื้อนี้พี่น้องงัวเขาบ่ทันหลายเลยอาจจะบ่ทันค่ำแต่ว่าค่ำแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วก็ถือว่ามันบางอยู่พี่น้องถ้าตามปกติมันจะเต็มแถวนี้อาจจะเป็นสัปดาห์อ่าช่วงสุดอ่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีบ่จักพี่น้องเนาะอ่าในห้อยเพิ่นก็บ่ค่อยมานี่พี่น้องนี่สายซาโลเล่เพิ่นมาจากสุรินทร์สายซาโลเล่ทั้งนั้นล่ะพี่น้องมาจากสุรินทร์ส่วนใหญ่จะมาจากสุรินทร์งัวทางนี้จะเป็นซาโลเล่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวราคาจังไดเดี๋ยวจะไปสอบถามนายฮ้อยเพิ่นก็มาเฝ้าเบิ่งแล้วพี่น้องลงจากรถมาเพิ่นก็สอบถามนะพี่น้องสายซาโลเล่ส่วนใหญ่จะเป็นซาโลเล่อ่าซาโลเล่พี่น้องอ่ามาจากสุรินทร์สายเล่นะพี่น้องสายเล่ <laughs> สายเล่อืมอืมโอ้ตัวนี้รอๆพี่น้องรอรอตัวนี้ของผู้ใดเนาะรอๆเพิ่นผูกไว้รอเด้พี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอพันธุ์ก็ยังได้เลยพี่น้องโอ้นี่บ่งัวเจ้าบ่อ๋องัวในห้อยเพิ่นเปิดเท่าไหร่เนาะ
สามหมื่น
สามหมื่นหยังก่อน
สามหมื่นพัน
สามหมื่นกับหนึ่งพันเบ้ยพี่น้องงัวงามงัวใหญ่ๆนี่สามหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นว่าพี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้เพราะว่าเป็นลูกพ่อดังแหละเนาะนี่เนาะเป็นลูกพ่อดังเด้พี่น้องลูกพ่อหลอดแน่นอนเขาก็โหลนธรรมชาติเนาะเขาโหลนธรรมชาติสามหมื่นกับหนึ่งพันนี่พี่น้องตัวนี้โอ้ยพี่น้องบ่เป็นตัวหน่อยเด้ตัวงามอยู่สามหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องเบ้ยเพิ่นเปิดราคาพุ่นน่ะเบิ่งหน้าตาตนโตตะนอกตั้งตรงขาหน้าเขาลักษณะพอพันธุ์ได้พี่น้องหลังตั้งตรงแต่บ่ทันเต็มปานใดยังงัวหน่อยๆอยู่แข้งขาก็ดีพี่น้องอ่าบ่ทันเต็มปานใดสามหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นผูกไว้นี่พี่น้องเพิ่นมาจากไสได้มาจากโตครับ
สามสี่ตัวไปนั่ง
โอ้ไปทางผุดน้ำแน่มาจากไสคือครับ
ตะกา
เฮ้ยบ้านใด สกอน ว้ยมันกุศกรโคกจานเฮานี่ตัวนี่พี่น้องมาจากตะการพืชผลสิได้คุยได้บาดนี้ <laughs> มันกุศกรอยู่หักอยู่กับหันเลยบ่ไอ้วิทย์เพิ่นอยู่หันอยู่บ่วิทยาเจริญลอย
วิทยาเจริญร้อย
ครับผม
เพิ่นไปแล้วจ้ะ
ไปใส่
ไปบ้านเก่าเพิ่น
วายโอ้ยพี่น้อง
ไปวังสอง
อ่ะบรรยากาศพี่น้องเขาเจ้ากำลังงัวลงนายห้อยกำลังเอางัวลงจากรถเป็นสายโซเล่ทั้งนั้นมาจากสุรินทร์พี่น้องอุ้ยงัวตัวนี้อ่ะตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นกับหนึ่งพันนายห้อยเพิ่นมาจากตะการพืชผลอุบลราชธานีพี่น้องเนาะอ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศพี่น้องมันหนาวพี่น้องมื้อนี้เสียงก็เริ่มขาดหายคงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะเบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อเช้าพ้อกันพี่น้องมื้อเช้าบ้านสว่างงัวงามก็จะมาถ่ายทำส่วนใหญ่จะเป็นสายงัวเลี้ยงจะอยู่แถวนั้นพี่น้องงัวเลี้ยงงัวงาม งัวสวยงามแล้วพี่น้องเนาะ งัว เลี้ยงสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่ะเปิดราคาให้แล้วขออนุญาตเบอร์โทรนำแนวทางมีผู้โทรมาหาขออนุญาต
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
ศูนย์สองสอง
ศูนย์ สอง สอง
ห้าห้าสี่เจ็ด
ห้า ห้า สี่ เจ็ดพี่น้อง สามหมื่นกับ หนึ่งพัน ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับนายห้อยเพิ่นซื้ออย่างก่อนนายห้อย
สุบิน
สุบิน
เคนเคน
เคนเนาะจากบ้านลาดสมดีศรีสุขอำเภอตะการพืชผลอุบลราชธานี บ้านสว่างงัวงามทายท่าไม่เพิ่น เปิดตัวเดียวนี่ได้งัว <laughs> มื้อนี้มื้อเช้าจังสิมาอีกอ้ามันหมานเด้อครับผม
นั่น ครับครับ
ให้ได้ขายฝากบ้านสว่างงัวงามนำแน่
ครับ
ครับผมอ่ะ ปิดคลิปกับงัวบักผูงามๆของเพิ่นพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ